สวัสดีครับ ไป เดี๋ยวผมจะพาเลาะเบิ่งเบ็ดครับ ใส่เบ็ด 30 หลังมื้อนี้ เบ็ดปลาเป็นจั่งใด อ๋อ ตัวนี้ยังอยู่ ยังอยู่ครับ ตัวนี้เหยื่อกะปูนะครับ ไป มื้อนี้มีเหยื่อกะปู เหยื่อกบน้อย ได้มาเมื่อคืนนี่ สิเป็นจั่งใด ใส่ห่างๆ นะครับ ตัวนี้ใส่ซื่อๆ แต่หลักๆ อยู่กับหน้านะครับ ใส่ปลาขึ้นกับหน้าเบิดนะครับ ไป สิได้หรือบ่ได้ 30 หลังนะครับ นี่เหยื่อกะปู ของถืกบ่ให้กะปูไต่เข้าฝั่ง ปูไต่เข้าฝั่งครับ จะเป็นหมู่หรือจ่า ดูกันนะครับ นี่ครับ ฝนตกเมื่อคืน น้ำงาม เขาโอเค ฝนตกเมื่อคืน เอ้า ถืกครับพี่น้อง ถืก ถืก เดี๋ยวให้เบิ่ง ให้เบิ่งครับ นี่ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ เอ้า ถืกครับ หลังที่สามครับนะ เอาขึ้นให้เบิ่งนะครับ ขึ้นมาก่อน นี่ มาแล้วครับ แต้มที่หนึ่ง เดี๋ยวนะ ผมขอปลดปลาก่อน กะสิยากแหน่จักหน่อย เพราะว่ามาผู้เดียว ตายเลยครับ โอ้ย มาสาวเนี่ย หนึ่งแต้ม นี่เขียดนะครับตัวนี้ หนึ่งแต้มไปแล้วครับ หนึ่งแต้มไปแล้ว นี่ มาครับ แต้มแรก แต้มแรกไปเลยเด้ ไป มันก็ยากพะรุงพะรังให้จักหน่อย บ่มีของนะ ผมเอากระต่านี่เฮ็ดเอา ใส่ไป ต้นเมียงคือเก่าครับ นี่ครับ ครับ ยังดิ้นต๊อมๆๆ อยู่ครับ เห็นปะ ไปเบิ่งครับ แต้มแรก เอาไปแล้วหนึ่งแต้ม ดูแต้มที่สองที่มาจากหลังใด อยู่คือเก่านะครับ นี่เขียนโอ้ย เมื่อยเลย ย่างซ้ำนี่ก็เมื่อย เดี๋ยวเพิ่งก็เสีย ว่าขึ้นโอ้ย ถ่ายให้เบิ่งแหน่ตัว ไอ้อิหยังก็ ถ่ายแต่หน้าเจ้าของหลายถ่ายให้เบิ่งปลาเบิ่งกบเบิ่งเขียดเพิ่นว่า มันผู้เดียวครับ <laughs> นี่ตัวก็ลอยข้างล่างครับ <laughs> ม้วนถือ เนี่ยเขียด ไปครับตัวนี้ก็ยังอยู่ ตัวนี้เป็นไง อ๋อ โอ้ยกัดปลาหน่อยครับ ใส่ลอยๆใต้ตายตึงเขียดไว้ใช่ ไปเบิ่งข้างล่างนะครับว่าสิเป็นยังไง โอ้ถือแค่นี้ครับ แม่นบ่บ่แม่นเว้ย อู้ครับเป็นขาวๆว่ามันถือ เพิ่นดิ้น <laughs> ดีใจประเทศหนักเพื่อ นี่มันกระดิ่นเฮียนี่ครับ ไป ของมันสุดครับ เสียงน้ำไหลดีครับ สิเป็นจังได ขึ้นยังไง นี่ครับหลังนึง ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ สิเป็นหมูหรือจ่าวะนี่ แต่ว่าได้หนึ่งแล้วได้หนึ่งแต้มนะครับ แต้มสองสิเป็นยังไง ตัวนี้ก็เงี้ยกับปูนะครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ เงี้ยกับปูนี่ ให้กินกินเลิกนะครับ โอ้โอ้ลมลมโอ้ <laughs> ไปครับเลาะทง ไปนำกันเรื่อยๆยังอ้อมถีบอ้อมแดนไป โอ้แดดแห้งครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงนี่ เป็นจังได นี่ ไปหอนหลังสุดท้ายสิใช้เวลาจักนาทีนะครับในการยาม ไข่อุปุขึ้นมันตายอะ เดี๋ยวมันหอนเนาะ ต้องใส่กลางคืนผมว่า หลายมันกินยามมื้อเช้าปลาคอ ก็เดี๋ยว สิไปเอาเหยื่อขี้เดือนมาใส่เนาะ จักหน่อยขุดขี้เดือน ตอนนี้ย่างยามไปก่อน เอา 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 ตัวนี้ เขียดครับ ดิ้นคือเก่า เนี่ยครับ กบน้อย ดิ้นคือเก่า ไป อู้ แดดแฮงครับ โอ้ย ใส่เสื้อแขนยาวมาเนาะ โอ้ย นี่ครับ ลังอยู่คือเก่า เพราะผมบ่ได้เปิดหญ้านะ ผมใส่ไปเลย นี่ก็หญ้าคา หญ้าคา หญ้าคา ใส่กางเกงขาสั้น เอ้า ถืกครับ แบบใหญ่ ตายก็บ่จักนี่ เห็นบ่ เห็นบ่ครับ นี่ขาวๆ เลย เฮ้ย เดี๋ยวๆ ตัวที่สองครับ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย จะถืกตัว มันเป็นดิ้น เฮ็ดจั่งใดนี่ ต้องสต็อปไปก่อนเลยเด้อ โอ้ย เดี๋ยวผมสต็อปไปก่อน นี่ครับ โอ้ย ว่ามันตายแล้วครับ กำลัง คือตัวที่สอง กลางเว็นเลยครับนี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาใส่กัน ไปครับ โอ้ ตะกุกตะกักแฮงละ มาผู้เดียว มีคนถ่าย คือว่ามาผู้เดียว แสบภูเขามัน อันนี้ครับ เหงื่อก็เริ่มออก ไหลเป็นทางผมก็ได้ อ๋อ ตัวนี้ตาย นอนเห็นอีกเลย ปล่อยไปก่อนครับ เขียดนะครับ เหยื่อเขา ถ้าตายมันบ่กินนะครับ ปลาค่อ มีแต่เหยื่อเป็น เอา เอา ยังครับ ยังดิ้นอยู่ บ่ทันถืก สองแต้ม ครับ อื้อ เอาเลย ผมครับตัวนี้ เอาไปก่อนนะครับ โอ้ เอาไปก่อนนะ เหยื่อมันหล่อน มึงจะไป ใส่อยู่เกียร์นี่เท่าไหร่ โอ้ยยังอยู่ ครับ วันนี้ยังกลับมาเสียบเนาะ เหยื่อเฮาสิเบิดครับ เฮ้ย ฮ้อน ทั้งฮ้อนทั้งแสบเข้า ใส่วะ ลืม ผมก็ลืมไปเนี่ย มันบ่ได้คือเฮ็ดหม่องเฮ็ดไม้ไปนะครับ ใส่กันนี่ไปเลย แต่มันต้องมีคันหนึ่งนะ พอผมใส่อะ แต่สิอยู่หม่องนี้ครับ ขาไม่ใส่ โอ้ กองมูลครับตัวนี้ เดี๋ยว นี่ อยู่ปลายน้ำ กองมูลแฮง เดี๋ยวผมลงไปเบิ่ง เดี๋ยวให้เบิ่ง เดี๋ยวมาโชว์ไทยมันได้ บ่ได้ครับ ผมใส่นะ อีกอันหนึ่ง สิอยู่ซื่อใด เดี๋ยวกลับไปหาตัวนี้ เนี่ย แถวๆ นี้ใส่อยู่นะ โอ้ ผมใส่อยู่ ใส่อยู่เกียร์นะว่า อ้าว บอกว่าใส่อยู่ โอ้ บ่เห็น ไป ลุยกันต่อ เมื่อย เมื่อย 11 นาทีครับ ใช้เวลา 11 นาที รู้สึกเลย ถ้าผมใส่ไปนะ ว่า แต่ผมเสียบ ผมบ่ได้คือหญ้าคือหยังออกนะ เลยนิดหน่อย นี่แกนะครับ อันนี้ก็พูดแล้วครับ แรงๆ อีกรอบหนึ่งจังมา เดี๋ยวทอดอ่อนเนี่ย เดี๋ยวอ่อนๆ จังมา โดดหนีปลาปะ มาอยู่หลังคันนี้ครับ โอ้ เป็นแปลนนี่เป็นไหนนี่ โอ้ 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 ตรงเดียวนี่ หลุดเลยนี่ นี่หลุด แต่เหยื่อยังอยู่คือเก่า คือเหยื่อบ่ไปของ โอเค เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเหยื่อกันตัวนี้ ไปครับ ลุยต่อ เปลี่ยนเหยื่อแล้ว ไม้เด็ดอยู่เลย มันมา แล้วก็ไม้เด็ด แต่ว่าก็ขึ้นความหมานให้อีกเทื่อนึงนะครับ ว่าสิหมานบ่ นี่เหยื่อเฮายังอยู่คือเก่านะ มันมาของยาของตาย แล้วก็มี มันแดดนะครับ กบหน่อยนึงตาย ขางเทื่อจับมันซื่อๆ มันยังศอกเลย ศอกแบบวีดเหยียดขา แข็งไปเลย เฮ้ย ถืก ถืกครับ ถืกตัวนี้ ถืกครับ ยุบยุบเลย เฮ้ย ยุบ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 เลยครับ นี่ นี่ ถืก ถืก เอาปลาก่อนครับ เดี๋ยวจะหลุด นี่ครับ ตัวงามๆ ฮ่า ปลดปลาครับ ปลดปลา อีหยะ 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 มาอีกแล้ว แต้มที่สามครับ 100 ตอนนี้ก็เท่ากับ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ร้อยละ 10 ถืกร้อย ตีไว้ร้อยละ 10 ครับตอนนี้ เนี่ยเหลือเท่าไหร่ เหลือสามตัวพอดีครับ เนี่ย ขนาดบ่ได้เปลี่ยนเบิดเลยนะ ตัวตายตัวหยังก็มี บ่ได้เปลี่ยนครับ อ่ะ ผมพาไปปักเนี่ย วิถีชีวิตชาวบ้าน มันว่า นี่ใส่ที่นอนเลย นี่ครับ ใส่เรียบร้อย เดี๋ยวความพยายามผมนะครับเด้อ ซอยกันเบิ่ง เดี๋ยวความพยายาม มาผู้เดียวก็ม่วนอุ๊วะ นี่ครับ ดีนะพ่อ อีกอันหนึ่ง มองหน้าหลัง ตอนนี้เหยื่อเหลือสามตัวนะครับ กระเบ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่หลัง สี่คัน สิเป็นจังได ตายไปเลย นี่ห่มปลาสวมบ่ คือฟอร์ด โอ้ กิน ตายครับ ตายเรียบร้อย แต่บ่ได้เปลี่ยนเหยื่อ นิ่งครับ นิ่ง มันก็นิ่ง มันก็ตายปะ เฮ้ย ตัวนี้อยู่ในฮ่ม ตัวนั้นอยู่ในฮ่ม เฮ้ย บ่แม่นหาหลังอยู่วะ สี่ นี่หลัง นี่ก็ตาย ขามขาม ครับ เพื่อเอียนยังมากิน เนี่ยครับ สามแต้ม 30 หลัง หลังสุดท้ายครับ มาลุ้นกัน ว่าจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้ก็ โอ้โห ฮ้อนแฮง เพื่อ FC ทุกๆ คนเลยนะครับนี่ ที่ว่า เออ เย็ดโด ถืกครับ แต่กะปูนาสิเลาะไปแล้วครับ เดี๋ยวผมจะ ตัวหน่อยๆ ตัวบ่ใหญ่ครับ นี่ แต่กะปูบ้าหน่อย เลาะหัวไปหมดละ โอเคครับ ฝากติดตามผมนำเลยนะครับ เพื่อความพยายามของผม เบิ่งให้แน่ครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมนำแน่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ <laughs> เมื่อยครับ แดดฮ้อน